คำว่า รูปปรมัตถ์มาจากคำว่า รูปกับปรมัตถ์ซึ่งเป็นคำศัพท์สำคัญในทางพระอภิธรรมของพระพุทธศาสนาเถรวาท ความหมายของ รูปปรมัตถ์ปรมัตถ์ปรม บวกอัฏฐะแปลว่า ประโยชน์อย่างยิ่ง เนื้อความอย่างยิ่ง ความจริงอันเป็นที่สุด ความจริงแท้แน่นอน ในทางพระอภิธรรม ปรมัตถธรรม คือสภาวธรรม ธรรมชาติ ที่เป็นความจริงแท้แน่นอน มีลักษณะเฉพาะของตนเองไม่แปรผัน รูปปรมัตถ์จึงหมายถึงสภาพธรรมที่เป็น รูป ตามความเป็นจริงแท้ ปรมัตถ์รูปปรมัตถ์คืออะไร รูปปรมัตถ์คือธรรมชาติที่ไม่รู้อารมณ์ และเป็นสภาวะที่แปรปรวนแตกสลาย ไปตามเหตุปัจจัยต่างๆ เช่น ความร้อน ความเย็น เป็นสภาวธรรมที่ปฏิเสธ ความเป็นสัตว์ บุคคล หรือตัวตนโดยสิ้นเชิง เป็นหนึ่งในปรมัตถธรรมสี่ความจริงแท้สี่ประการ ได้แก่ หนึ่ง. จิตปรมัตถ์สภาพที่รู้อารมณ์ สอง. เจตสิกปรมัตถ์สภาพที่ประกอบกับจิต สาม. รูปปรมัตถ์สภาพที่ไม่รู้อารมณ์ สี่. นิพพานปรมัตถ์สภาพที่พ้นจากขันธ์ห้าเป็นความสงบอย่างยิ่ง พูดง่ายๆก็คือ รูปปรมัตถ์คือสิ่งที่เราเรียกว่าร่างกาย หรือสสารทั้งหมด แต่ถูกมองในมุมมองของความจริงแท้ ปรมัตถสัจจะว่าเป็นเพียงการรวมตัวของสภาวะที่เกิดดับ และแปรปรวนอยู่ตลอดเวลาไม่ใช่ตัวเรา หรือของเราที่ยั่งยืน